สวัสดีค่ะ ชุมชนคนหางานค่ะ วันนี้มาพร้อมกับตำแหน่งพนักงานฝ่ายผลิตนะคะ รายได้กว่า สามร้อยสามสิบเอ็ด บาทต่อวันค่ะ มี โอ ที แล้วก็มีเบี้ยขยันด้วยนะคะ เพื่อนๆที่สนใจงานนี้ไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยค่ะ ไม่อยากพลาดข่าวสารงานใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ บริษัท พี ซี Product International จำกัดค่ะ ดำเนินการผลิตชิ้นส่วนรถยนต์นะคะ เปิดรับสมัครพนักงานฝ่ายผลิตจำนวนมากค่ะ สมัครงานเริ่มงานทันทีเลย คุณสมบัตินะคะ เพศชาย หญิง ทอม รับทั้งคนไทยแล้วก็คนต่างด้าวค่ะ อายุตั้งแต่ สิบแปดถึงสี่สิบห้า ปี วุฒิการศึกษาระดับป หก ขึ้นไปนะคะ สามารถเริ่มงานได้ทันทีค่ะ เงินออกเป็นวีควันที่ สิบห้า กับ สามสิบ ของเดือนนะคะ โดยสวัสดิการแล้วก็ค่าแรงค่ะ ค่าแรง สามร้อยสามสิบเอ็ด บาทต่อวัน โอ ที วันละ สาม ชั่วโมงต่อวันนะคะ โอ ที วันละ หกสิบสอง บาทค่ะ ค่ากะ ห้าสิบ บาทต่อวัน ค่าร้อน ค่าหนัก วันละ ยี่สิบ บาทนะคะ ค่าเสียงดังวันละ ยี่สิบ บาทค่ะ โบนัสตามผลประกอบการค่ะ เงินปรับประจำปี ประกันสังคม กองทุนเงินทดแทน กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ มีเบี้ยขยันให้ สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย ต่อเดือนนะคะ ชุดยูนิฟอร์มค่ะ งานเลี้ยงสังสรรค์ประจำปี ตรวจสุขภาพประจำปี แล้วก็เงินช่วยเหลืออื่นๆนะคะ โดยโรงงานตั้งอยู่ที่อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ เพื่อนๆที่สนใจนะคะ โทรติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด สาม สาม เจ็ด คุณนุ่นค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหางานกันอยู่นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ